ผมได้ทั้งนั้น ผมได้ทุกรูปแบบเลยนี่
กูไม่ได้เล่นบอลเนาะ
หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิตครับ อยู่ทำไมอ่ะไม่มีศักดิ์ศรี
Come on, come on, turn the radio on. This Friday night, and I won't be long. Got it in my hair, but the makeup on. It's Friday night, and I won't be. เธอชอบ สวยล้นรุมยอมจำนนและกากีสไล ว่าใจเอ่ยใจเอ่ย
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ลงลงก็ลงคงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเกือก็มงเต็งมกเต็งมงเต้นโดดีดง หัวใจ ละยา นาวันซึ่งชื่อน้องน้ำพึ่ง เป็นคนตายแม่ชมตรูอยู่งามเลิศได้อายุน้องได้สิบแปดขวบสวยสักครั้นนาวันจิ้มลิ้มชอบละยา นาวันซึ่งชื่อน้องน้ำพึ่ง เป็นคนตายแม่ชมตรูอยู่งามเลิศได้อายุน้องได้สิบแปด
อยู่ดีๆเขาก็หายไม่ต้องกังวลก็วายเจ็บช้ำจะเป็นจะตาย
เธอทำไม
สวัสดีครับ True Vision Now ขอนำ
It starts with.
أنا ليك وأنت ليا، مش عايزة منك حاجة غالية. شدت هدية ما تقلي القصة رايحة فين. ستايل ولو عايزة كتير فلوس، كل البنات لابسة بندانة وهوبس. Yeah. عايز ترضيني بتعمل ليه؟ مش شايف حب عيوني just for you. شو حبيتك شو ترى.
มันจริงใจก็แล้วกัน ยินโอนหน่อยบงก็
ไม่มีใครเบรกเลยครับ สังเกตดูดีรถเก๋งกับรถพ่วงต่างคนต่างขับมาอย่างเร็วครับ แต่แน่นอนว่า รถเล็กกับรถใหญ่ รถเล็กก็โดนชนหนักเต็มๆเลยครับ แล้วก็ไปอัดติดกับต้นไม้หงายท้องล้อชี้ฟ้า ตรงนี้ก็คือแยกชากตาแตงครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เป็นจังหวะที่หลายคนบอกว่าโอ้โห แม่มันเป็นแยกวัดใจของแท้เลยทีเดียวนะครับ หลังเกิดเหตุปรากฏว่าเจ้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ สภาพรถเก๋งก็คืออย่างที่ได้บรรยายไปครับหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย ถูกลากไปชนติดกับรั้วบ้านแล้วก็ต้นปาล์มที่อยู่แถวนั้น ขณะเดียวกันครับมีรถพ่วงเหยียบทับซ้ำไปที่หน้ารถอีก โชคดีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือรถหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่เข้าไปในตัวบ้าน เจ้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างประมาณสี่สิบกว่านาทีช่วยคนในรถเก๋งออกมานะครับหนึ่งในนั้นเป็นพระชื่อว่าพระสิงหะสุวรรณพิทักษ์อายุยี่สิบสามปีจำวัดอยู่ที่วัดหนองค้อ สุดท้ายท่านมรณภาพนะฮะ ส่วนคนขับก็คือนายสันติสุวรรณอายุห้าสิบสามปีบาดเจ็บสาหัสแขนขวาขาดเลยอ่ะโอ้โห เจ้าที่ต้องใช้รถน้ำฉีดน้ำเข้าไปด้วยเพราะว่าจังหวะนั้นเห็นรถพ่วงกลุ่มควันพุ่งออกมา ก็มีน้ำมันไหลออกมาด้วยนะฮะ คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าขับตามรถเก๋งคันที่เกิดเหตุมา รถครับชื่อว่าเฉลิมชัยอายุ สี่สิบ ปีเขาบอกว่าเขากำลังวิ่งงานเที่ยวสุดท้ายก่อนหยุดปีใหม่แล้ว ขณะที่ขับรถพ่วงกลับบริษัทนะครับ มาถึงแยกนี้เขาไม่เห็นว่ามีแยกคล้ายๆกับว่าเหมือนต้นไม้มันบังตาอยู่ก็เลยขับผ่านทางปกติ รู้ตัวอีกทีก็คือชนเข้ากับรถเก๋งไปแล้วและรถก็เหวี่ยงไปตามแรงชนไปชนรั้วบ้านจนหยุดนิ่งครับ
ตอนก่อนรถจะเข้าแยกเนี่ยมองไม่เห็น
ผมหาแยกตอนนี้ไม่เจอผมรู้ว่ามีแยกผมหาไม่เจอ
อืม
เพราะว่ามาฝั่งโน้นต้นไม้มันจะบังหมดเลย
อ๋อเหมือนไม่มีแยกอยู่นะข้างหน้าเลยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เหมือนทางตรงเลย
เหมือนมันบังตาอะไรเงี้ยพี่เป็นไปได้ไหม
มันมันเหมือนเป็นทางตรงเลยครับ
อ๋อคือเราพูดง่ายว่าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีแยก
ไม่รู้
เราก็ขับผ่านปกติ
ใช่
จังหวะที่กำลังข้ามแยกก็รถเก๋งจะเอเลยยังพี่ครับตกใจไหมพี่
ใช่ เห็นกันพอดีเลยโอ้โห ผมก็เสียใจเลย ลองไปดูฝั่งโน้นนะลองมองครับมา
ครับ
มันจะมองไม่รู้แยกจะให้ดีอ่ะ ถางต้นไม้เอาสักหน่อย เพราะตรงนี้มันรกมากมองไม่รู้เลย
คนที่รู้จักกับพระที่มรณภาพไปนะครับคุณอนุพงษ์วงศ์สิงห์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้รถเก๋งของหลวงพี่ออกมาจากวัดหนองค้อไปทำกิจนิมนต์นะระหว่างทางกำลังกลับวัดก็เกิดอุบัติเหตุก่อนนี่แหละ ขณะที่ทีมข่าวช่องแปดนะครับไปสำรวจตรงจุดเกิดเหตุหน่อย คือก่อนหน้านี้คนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ามันมีรอยเบรกเป็นทางยาวเนี่ยเออจริงด้วย น่าจะเป็นรอยเบรกของรถพ่วงนะครับที่เขามาเห็นกระทันหันแล้วแล้วเขาพยายามจะเบรกแต่ก็เบรกแล้วไม่ทันจริงๆนะฮะ ขณะเดียวกันไปสังเกตครับแยกนี้มันมีป้ายหยุดแล้วก็มีไฟกระพริบแต่ไม่มีไฟเขียวไฟแดงที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเป็นประจำเลยแล้วบางมุมมันเป็นจุดอับสายตา คนไม่ชินทางจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นแยกพอไม่รู้ว่าเป็นแยกก็ เหยียบใส่เต็มๆเลยอ่ะเนาะคือ ถ้าเห็นว่ามีแยกอ่ะบางคนยังพยายามชะลอนะแต่พอไม่รู้ว่าเป็นแยกเนี่ยคือก็ไม่เบรกอ่ะพอมาเห็นอีกทีนึงมันเกินตัวไปแล้วครับ
เต็มๆเลยอะค่ะบดขยี้ไปเลย
ฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอ